สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ซึ่งในไลฟ์นี้ พี่วุฒิและเพื่อนจะนำพาท่านมาดู แนวข้อสอบ ที่เป็นแนวข้อสอบที่ใช้ในการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร โดยที่ ท่านที่กำลังเตรียมตัวที่จะเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่มีกระแสข่าวว่ารูปแบบในการออกข้อสอบในรอบที่กำลังจะมาถึงนี้ ในบางสายงานในบางตำแหน่ง บางจังหวัดอาจจะใช้ รูปแบบในการออกข้อสอบที่เป็นเรื่องของการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร วันนี้พี่วุฒิเพื่อนก็นำเอาตัวอย่างแนวข้อสอบเรื่องของการทดสอบสมรรถนะมาบอกกล่าวมาเล่าให้ท่านฟังนะครับ สมมติว่าท่านไปเจอคำถามในห้องสอบครับ และคำถามถามว่า ถ้าคุณเลือกผู้ใต้บังคับบัญชามาร่วมงานเนี่ยจะเลือกคนที่มี คุณสมบัติอย่างไร ในข้อนี้นะครับ สิ่งที่ท่านจะเลือกเนี่ยท่านเลือกเนี่ยนะครับ ว่า เลือกผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชาคือคนที่ทำงาน ร่วมกันกับท่าน คือคนที่ มี ลักษณะที่เป็นเป็นผู้ตามหรือว่าเป็นเป็นคนที่มี ภาวะของการเป็นผู้ตาม คือเรามีผู้นำเรามีผู้ตาม คำว่าผู้ตามก็คือคนที่ปฏิบัติงานในองค์กรที่มีหน้าที่และก็ความรับผิดชอบที่ ที่จะต้อง รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามาปฏิบัติ แล้วก็ให้สำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ของผู้บังคับบัญชาด้วย นั้นเราจะไม่เรียนรู้เพียงแค่เรื่องของผู้นำเพียงแค่อย่างเดียวครับเราต้องเรียนรู้เรื่องของผู้ตามด้วย ลักษณะของของผู้ตามเนี่ยก็จะแบ่งผู้ตาม ที่เป็นผู้ตามที่ มีคุณลักษณะหรือมีพฤติกรรมที่เป็นแบบผู้ตามแบบห่างเหิน เป็นผู้ตามแบบ ปรับตามสถานการณ์ หรือผู้ตามแบบเอาตัวรอด หรือผู้ตามแบบเฉยชา หรือผู้ตามแบบมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ซึ่ง เราจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนทำความเข้าใจในเรื่องของคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้ตามด้วย แต่คำตอบในข้อนี้นะครับ เราคิดในเชิงของตรรกะนะว่า ถ้าคุณเลือกผู้ใต้บังคับบัญชา มาร่วมงานเนี่ยจะเลือกคนที่มีคุณสมบัติอย่างไร ระหว่างคนที่มีความรู้ความสามารถ คนที่มีความซื่อสัตย์ คนที่มีความรับผิดชอบ หรือคนที่กล้าที่จะตัดสินใจ คือจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดนี่แหละครับคือเป็นลักษณะของของผู้ตาม ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เราก็อยากจะให้เขามาทำงานร่วมกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เราก็อยากจะให้เขามาร่วมงานกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เราก็อยากจะให้เขามาร่วมงานกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีพฤติกรรมในการกล้าที่จะตัดสินใจทำสิ่งต่างๆเราก็อยากจะให้คนที่มีพฤติกรรมเหล่านี้มาร่วมงานกับเรา แล้วเอาไงดีแต่คราวนี้เราจะเลือกใคร ระหว่างความรู้ความสามารถซื่อสัตย์รับผิดชอบแล้วก็กล้าตัดสินใจนะครับในในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยพี่ก็จะอธิบายว่าคุณลักษณะของการเป็นผู้ตามผู้ตามต้องมีลักษณะอย่างไร เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการเลือกคำตอบเช่นต้องมีนิสัยเชิงรุกไหมไม่ต้องรอให้นายสั่งบางบางเรื่องบางอย่างถ้าเกิดว่าเขาไม่รอให้ให้ผู้บังคับบัญชาสั่งการอ่ะมันก็ดีนะแต่ถ้าหากว่าบางเรื่องบางอย่างเขาน่าจะตัดสินใจเองได้มันมันเป็นเป็นเป็นศิลปะอย่างหนึ่งที่จะต้องฝึกฝนเรียนรู้บางเรื่องบางอย่างเราต้องรอผู้บังคับบัญชามอบหมายหรือสั่งการหรือพิจารณาหรือบางเรื่องบางอย่างทักษะในการเป็นผู้นำผู้นำจะต้องมีคุณลักษณะอย่างหนึ่งที่ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถที่จะทำในสิ่งที่เป็นมันมันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์นะนะแต่ในในในคลาสเรียนรู้ออนไลน์เนี่ยพี่จะอธิบายว่าเอ๊ะเราควรที่จะเป็นเลือกอย่างไรนะครับรวมไปถึงสิ่งที่ผู้ที่เป็นผู้ตามเนี่ยต้องทำเช่นการรับเลื่อยให้คมก็คือพัฒนาตนเองอยู่เสมอซึ่งผู้ตามเนี่ยจะต้องส่งเสริมต้องผู้ผู้ตามต้องถูกส่งเสริมต้องถูกพัฒนาให้มีคุณลักษณะที่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องอย่างในข้อนี้นะครับถ้าหากว่าคุณย้ายไปพื้นที่ใหม่คุณจะทำอย่างไรถ้าหากว่าท่านย้ายไปพื้นที่ใหม่ท่านทำอย่างไรระหว่างกอไก่รายงานตัวกับผู้บริหารขอไข่รายงานตัวแล้วก็แนะนำตัวกับชาวบ้านคอควายลงพื้นที่หาข้อมูลอย่างลับๆงองูไปแนะนำตัวกับหัวหน้างานแล้วก็เพื่อนร่วมงานท่านนึกถึงความเป็นจริงครับว่าท่านรู้ว่าท่านจะย้ายที่ทำงานใหม่ท่านทำอะไรบางคนก็เสาะแสวงหาหมายเลขโทรศัพท์ผู้ที่เป็นหัวหน้าเป็นผู้บังคับบัญชาโทรไปสอบถามแนะนำตัว หรือบางคนก็อาจจะไป รายงานตัวกับผู้บริหารบางคนก็ไปรายงานตัวแนะนำตัวกับชาวบ้าน หรือลงพื้นที่หาข้อมูลหรือว่าแนะนำตัวกับหัวหน้ากับเพื่อนร่วมงาน <coughs> คำตอบที่ดีที่สุดในข้อนี้ การรู้พื้นที่รู้บริบทของพื้นที่ จะทำให้ท่าน มี โอกาสที่จะทำงานให้มัน บรรลุตามเป้าหมาย ได้ เร็วขึ้น คำตอบในข้อนี้สิ่งที่ท่านควรที่จะทำนะครับก็คือ ลงพื้นที่หาข้อมูลอย่าง ลับๆเก็บข้อมูลก่อนว่าเอ๊ะตรงนี้ไหม ในข้อต่อมาครับ คุณได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดสรรงบประมาณสำหรับทำโครงการไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ ในพื้นที่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แต่ประสบปัญหาในเรื่องของงบประมาณไม่เพียงพอ ท่านจะทำอย่างไร ในเรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ ท่านจะต้องมีและเข้าใจ ลำดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของความรู้ ท่านต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณ เรื่องของวิธีงบประมาณ รู้ว่า งบประมาณเนี่ยเขาสามารถที่จะ โอน เปลี่ยนแปลง แก้ไข หรือตั้งรายการใหม่หรือโอนลดโอนเพิ่มกติกาใดที่เป็นอำนาจของ ผู้บริหาร กติกาใดที่เป็นอำนาจของ สภา และกรณีที่งบประมาณไม่เพียงพอท่านต้องมีทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ครับที่จะดำเนินการต่อให้ได้ แต่มาดูตัวเลือกนะ ว่า กอไก่เนี่ยรองงบประมาณก้อนใหม่ในปีงบประมาณหน้า รออย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหม ซึ่งในทุกวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะทำทำอะไรเนี่ย สิ่งที่เป็นการทำเพื่อ ประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน ต้องอยู่ในแผน พัฒนาท้องถิ่น เว้นแต่กรณีที่เป็นการทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ ก็มีกติกาบางอย่างที่ ไม่อยู่ในแผนก็ได้แต่ว่าเป็นการทำเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ ท่านได้รับมอบหมาย สิ่งที่พี่และเพื่อนแนะนำเอาไว้ครับว่า เมื่อท่านได้รับมอบหมายให้ทำสิ่งใดๆก็ตามเนี่ย นั่นคือโอกาสที่ท่านจะได้แสดงถึงศักยภาพ แสดงถึงความสามารถ แสดงถึง ประสิทธิภาพในการทำงานของท่าน เมื่อท่านรับมอบหมายจากจากผู้บังคับบัญชานั่นคือโอกาสที่ท่านจะได้แสดงความสามารถของท่าน เขาบอกว่า ให้เป็นผู้จัดสรรงบประมาณ ทำโครงการ พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ในพื้นที่ แต่งบประมาณไม่เพียงพอ กอไก่รอปีหน้า ขอไข่แปลงงบประมาณที่ไม่ได้ใช้ หรือมีความจำเป็นน้อย มาเป็นงบประมาณสำหรับติดตั้งระบบไฟฟ้า คอควายขอรับบริจาคผ่านสื่อสังคมออนไลน์ งองูประชุมพนักงานเพื่อขอความคิดเห็น ถ้าท่านมีความเข้าใจในระเบียบเรื่องของงบประมาณ ท่านจะเลือกข้อขอไข่ แต่งบประมาณของแต่ละกองของแต่ละส่วนเนี่ย ท่านจะไป โอนงบประมาณของส่วนราชการอื่นหรือของหน่วยงานอื่นของส่วนราชการอื่นเนี่ย เป็นศาสตร์เป็นศิลป์เป็นศิลปะนะ จะต้อง ใช้วิธีการที่เราเรียกว่า มีสัมพันธภาพ ที่ดีต่อกัน ในข้อที่แปดครับ ท่านรับมอบหมายให้เป็นผู้ดำเนินการจัดสรรวัคซีน ให้ครอบคลุมพื้นที่ แต่มีผู้มาลงทะเบียนน้อยแล้วท่านจะทำอย่างไร คำถามนี้นะครับอยู่ในยุคยุคหนึ่งที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคแล้วก็มี วัคซีน เข้ามาเนี่ย คำถามนี้เป็นคำถามที่ที่ เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่มีการสรรหาแล้วก็ใช้วิธีการทดสอบด้วยการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร สิ่งที่จะต้องมีความเข้าใจคือมี การการรับมอบหมายคือก็หลักการเดิมครับว่า ท่านได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาจึงมอบหมายให้ท่าน จากนั้นครับการจัดสรรวัคซีนเนี่ย ในยุคนั้นในช่วงเวลานั้นเนี่ย มี เหตุมีผลมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ รับวัคซีนเนี่ยอยู่หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจถูกความเข้าใจผิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็น ข้อมูล หลากหลายมาก นั้นวิธีการที่ดีที่สุดในข้อนี้นะครับ กอไก่บอกว่า สื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ครอบคลุม ใช่ไหม หรือขอไข่บอกว่าลงพื้นที่สอบถามประชาชนในเรื่องของข้อกังวล ในยุคที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ย บางช่วงเวลา เราต้องอยู่กับบ้าน บางช่วงเวลามีกติกาให้เราออกจากบ้านได้ ในช่วงเวลา ไหนถึงเวลาไหน เราไม่สามารถที่จะไป นอกสถานที่ได้อิสระเหมือนกับทุกวันนี้ มีข้อจำกัด ในการใช้ชีวิตบางช่วงเวลา อันนี้ ต้องในช่วงนั้นเนี่ยท่านเห็นว่าการลงพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ออกหน่วยบริการฉีดวัคซีนตามบ้าน มีมาตรการในการควบคุม การ ปฏิบัติหน้าที่ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวัคซีนก่อนที่จะได้รับ ต้องมีการคัดกรองหลังจากที่ได้รับแล้วจะต้องอรอสังเกตอาการ แล้วก็คนที่ จะ ไปฉีดตามบ้านได้เนี่ย จะเป็นกลุ่มของคนที่เป็นผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ไม่ใช่ทั่วไป ออกก็เลยว่าใครไม่ฉีดจะไม่รับบริการจากหน่วยงาน ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ในในในโจทย์นี้นะ ถ้าท่านอยู่ในสถานการณ์ในยุคที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเนี่ยท่านจะเข้าใจ ด้วยเหตุด้วยผลคำตอบในข้อนี้ ต้องเป็นการตอบข้อกอไก่การสื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลให้ครอบคลุม เป็นคำตอบที่กว้างๆกลางๆที่บอกว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็น ก็อาจจะรับข้อมูลมาเพียงแค่ ด้านเดียวหรืออาจจะรับข้อมูลมาเพียงแค่ ด้านใดด้านหนึ่งแล้วทำให้ ความเข้าใจ คลาดเคลื่อนเข้าใจผิด หรือเกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อน ในข้อต่อมาครับ ท่านลงพื้นที่ปฏิบัติงาน ในช่วงเวลาพัก ลงพื้นที่ปฏิบัติงานในช่วงเวลาพักเกิดอะไรขึ้น ในช่วงเวลาพักเนี่ย ปรากฏว่า ลูกน้องก็มาพูดคุยด้วย แล้วท่านจะทำอย่างไร กอไก่ พูดคุยเล่นด้วยเพื่อผ่อนคลาย ความเครียดในการปฏิบัติงาน ขอไข่ตักเตือนลูกน้องว่าไม่ควรทำอ่าไม่ให้ลูกน้องคุยพูดคุยเล่นด้วย คอควายบอกว่า ไม่พูดเล่นด้วยเพราะจะทำให้เสียภาพลักษณ์ผู้บริหารโอ้โห ข้อ ปงบอกว่าให้ลูกน้องไป ไปพูดคุยกับเพื่อนคนอื่นที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่ ในข้อนี้นะครับ เป็นเรื่องของทักษะในการเป็นผู้นำในการเป็นผู้บริหาร ในการทำงานคือคือในรูปแบบในการ เรียนรู้ออนไลน์กับพี่วุฒิเนี่ยผู้จะอธิบายให้ท่านเห็นว่า สมมติว่าท่านคือ คือผู้บังคับบัญชา เอาตัวท่านเป็นเป็นเป็น center เป็นศูนย์กลางเนี่ย เราต้องมีทักษะในการทำงานร่วมกัน กับ ใครบ้าง เหนือเราขึ้นไป ผู้บังคับบัญชา ใต้เรา ผู้ใต้บังคับบัญชา เรามีเพื่อนร่วมงาน เรามีพี่น้องประชาชน เรามีองค์กรภาคีเครือข่าย ในการทำงาน ในห้องเรียนออนไลน์ในการเรียนรู้เรื่องของสมรรถนะ พี่วุฒิเพื่อนจะอธิบายว่า ในการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เรา จะต้องมี ทักษะ อย่างไร อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ ในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน ในการทำงานกับผู้ใต้บังคับบัญชา ในห้องเรียนออนไลน์พี่จะอธิบายว่า อะไรที่เราควรทำ อะไรที่เราไม่ควรทำ ในการทำงานกับ ผู้ใต้บังคับบัญชา ในการทำงานกับ ประชาชน อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำการทำงานกับชาวบ้าน อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย อะไรที่เราควรทำอะไรที่เราไม่ควรทำซึ่งในห้องเรียนออนไลน์เนี่ยพี่ก็จะอธิบายถึงทักษะต่างๆเหล่านี้ คำตอบในข้อที่เก้านี้นะครับ เราต้องพูดคุย กับผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อให้เกิดบรรยากาศที่มันผ่อนคลาย ในการทำงาน นี่เดี๋ยวในในในคลาสในห้องเรียน ออนไลน์ท่านจะได้ทักษะได้สมรรถนะ ในการทำงานร่วมกันกับ แต่ละคนที่อยู่รอบกายท่าน ในคำถามที่สิบครับ คนที่เคยร่วมงานกับท่านน่ะ มักพูดถึงท่านว่าอย่างไร คนที่เคยทำงานร่วมกันกับท่านนะครับ บอกว่าเป็นคนที่มีความสามารถไหมหรือคนมีมนุษยสัมพันธ์ดี หรือมีต้นทุนทางสังคมหรือคนประสานงานเก่ง ในข้อนี้หลักการง่ายๆก็คือต้องดูว่า ทักษะใน ในข้อนี้นะครับ ก็คือต้องมองว่า ข้อไหนที่ ที่บอกถึงความหมายอย่างกว้างหรือมอง คือเราต้องฝึกฝึกมองมุมกว้าง ซึ่งในคำตอบในข้อนี้นะครับ การเป็นคนที่มีความสามารถเนี่ยก็เป็นคนที่ที่ จะครอบคลุมทั้งเรื่องของมนุษยสัมพันธ์เรื่องของต้นทุนสังคมเรื่องของการประสานเก่ง ในข้อที่สิบเอ็ดครับ ถ้ารับตำแหน่งใหม่ เมื่อต้องไปรับตำแหน่งใหม่ที่ทำงานใหม่เนี่ยท่านจะทำอย่างไร ในข้อนี้โอเคคล้ายกันกับโจทย์ที่ผ่านมานะอันนี้ก็ ก็ หาข้อมูลนะ มีประชาชนมาติดต่อราชการในหน่วยงานของท่านแต่พบว่าไม่ใช่ภารกิจของหน่วยงานของท่าน ท่านจะทำอย่างไร ข้อนี้นะครับสิ่งที่ท่านจะต้องมีเนี่ยก็คือสมรรถนะ หลัก คำว่าสมรรถนะหลักก็คือสมรรถนะที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกัน คำว่าสมรรถนะหลักคือสมรรถนะที่ทุกคนจะต้องมีร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งใดๆก็ตามครับ การมุ่งผลสัมฤทธิ์การยึดการทำงานเป็นทีม คำตอบในข้อนี้นะครับ ไม่ว่า คือมันบ่งบ่งบอกถึงการการการบริการที่เป็นเลิศอะ สมรรถนะในการบริการ ก็คนที่จะ รับข้อมูลในเบื้องต้นแล้วก็แนะนำเขาต่อว่าควรที่จะไปไป ที่ไหนอย่างไรหรือไปติดต่อส่วนราชการไหนอย่างไรนะครับ ท่านมอบหมายให้ลูกน้องไปประสานงานกับหน่วยงานแห่งหนึ่งท่านรับรายงานกับลูกน้องว่า หน่วยงานนั้นเนี่ยไม่ให้ความร่วมมือในการประสาน แล้วท่านทำอย่างไร คือคำตอบในข้อนี้นะครับ ท่านมอบหมายให้ผู้ใต้บังคับบัญชาไปไปประสานงานแต่ว่า ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ ทำหนังสือ สอบถามเข้าไปเป็นทางการหรือแจ้งเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ได้นะครับ นี่คือแนวข้อสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในรอบนี้ไม่พลาดที่จะกดติดตามช่องนี้เอาไว้ แล้วก็ท่านสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดตัวอย่างแนวข้อสอบแบบทดสอบเพื่อฝึกทำ หรือเอาตัวอย่างข้อสอบเอาแนวข้อสอบเนี่ยไปเป็นไกด์ไลน์ในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัวสอบเพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ด้วยการ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มไลน์ที่พี่วุฒิใช้เป็นช่องทางในการแจ้งข่าวสารแจ้งความคืบหน้า ในการสรรหา ในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใน รอบที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ รวมไปถึงรายละเอียดในการเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบกับพี่วุฒิและเพื่อน เพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะ พี่วุฒิมีลิงก์รับกลุ่มปิด ในการเรียนรู้ออนไลน์ แล้วก็ คนที่จะ เข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย พี่วุฒิแยก ตาม ตำแหน่งระดับสังกัด ท่านก็จะเจอเพื่อนๆที่จะสอบในแต่ละตำแหน่งในแต่ละระดับในแต่ละสังกัดเนี่ยในกลุ่มไลน์ก่อน รวมไปถึง ใน ในจังหวัดเรามีกลุ่มไลน์ของเพื่อนๆที่จะสอบในแต่ละจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับท่านก็จะไปเจอเพื่อนๆ ก็เป็นโอกาสที่หลายคนครับ ที่พลัดถิ่น เช่นคนจังหวัด กอไก่ไปอยู่จังหวัดขอไข่โอกาสที่ท่านจะรู้ว่าจังหวัดของท่านเปิดสอบหรือไม่อย่างไรเนี่ย ก็ข้อมูลเพิ่มเติมในในกลุ่มไลน์นี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าอาจจะมีโอกาสได้เข้ามารับการสรรหา แล้วก็กลับภูมิลำเนาของท่านในโอกาสนี้ก็ได้ เนี่ยก็คิดบอกไว้แบบนี้ แล้วท่านก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการสอบนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ